ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยสถาบันฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรากลับมาพบกับช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ท่านผู้ชมถ้าหากว่าได้ติดตามการพูดคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของฮาลาลนะครับ เราได้พูดคุยกันมาเป็นระยะเวลา 2 เทปแล้วนะครับ และคราวนี้อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าจะมีเรื่องราวของหลักสูตรที่น่าสนใจลงไปอีกนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไรนะผมได้รับเกียรติจากท่านดร.อัสมันตาลีที่จะร่วมพูดคุยกับเราครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอาจารย์ฮะอย่างที่เราได้ เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ
ครับ
ในเรื่องหลักสูตรการบริหารนะครับในเรื่องของฮาลาลไปแล้ว ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์มีใครแบบไหนบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กลุ่มเป้าหมายการตอบรับเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้อาจารย์ฮะในความคิดอ่านของสถาบันเองพอในเมื่อหลักสูตรนี้เนี่ยเหมือนกับว่าได้รับการยอมรับนะพอจะรู้ทิศทางว่าไปยังไงแล้วเนี่ยทีนี้ทางสถาบันเนี่ยคิดอ่านยังไงต่อครับในเรื่องหลักสูตรอื่นๆครับอาจารย์
ครับ ครับ อย่างที่เราได้คุยเมื่อ2ตอนที่แล้วนะครับในเรื่องของหลักสูตรการจัดการระบบกิจการฮาลาลเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ซึ่งหลักสูตร แรกที่เราเปิดเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการตรวจสอบ
ครับ
การผลิตอาหารเป็นหลัก
ฮะอาหารเป็นหลักครับ
นะฮะ แต่ฮาลาลเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับ
มันครอบคลุมทุกเรื่องละใช่
มันครอบคลุมทุกเรื่องทีนี้ทางสถาบันฮาลาลมอเนี่ยก็จะมีโครงการที่จะเปิดหลักสูตรอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่ตั้งใจไว้ก็จะมี4หลักสูตรครับอาจารย์
สี่หลักสูตรใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์เนี่ย
ครับ4 หลักสูตร หลักสูตร2หลักสูตรแรกเป็นหลักสูตร NON DEGREE เหมือนกันก็คือเป็นโลจิสติกฮาลาล
ครับฮะ โลจิสติกฮาลาลเรื่องการขนส่งเรื่องอะไรฮะให้ถูกต้องครับ
โลจิสติกฮาลาลการขนส่ง ใช่ครับ เนื่องจากว่า supply chain ของการผลิตสินค้าฮาลาลเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย
ครับ อืมครับ
จะต้องเป็นฮาลาล 100% ทีนี้เรื่องของโลจิสติกฮาลาลก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้อง
ใช่ครับ อืม
มีความพิถีพิถันในเรื่องของการตรวจสอบซึ่งเราก็ได้ไปจับมือกับทางด้านITBS
ใช่ครับ โ
นะครับ
อืม
ภาษาไทยใช้คำว่าโรงเรียนธุรกิจการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งเขามีความชำนาญทางเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ซึ่ง ใช่เพราะเขาอยู่ภายใต้ในเรื่องของสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกไทย
อืมครับผม
นะครับดังนั้นเรื่องของโลจิสติกเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
เชี่ยวชาญอยู่แล้วครับ
ทีนี้เราก็ไปเติมเต็มในเรื่องของฮาลาลเข้าไปก็เป็นโลจิสติกฮาลาล
อื มครับผม
นะครับอันนี้ก็เรียน4เดือนนะอันนี้เรียน 4 เดือน
สี่เดือนเหมือนกันครับ
นะครับ2เดือนเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็อีก 2เดือนเรียนภาคปฏิบัติ
ครับ ปฏิบัติ ครับ
นะครับอันนี้ก็อีกไม่นานครับคิดว่าน่าจะ
อ๋อฮะ
ได้รับการอนุมัติจากมหาลัยนะครับแล้วก็หลักสูตรที่2คือหลักสูตรเป็นฮาลาล
ครับ ครับ
tourism หรือว่าท่องเที่ยวฮาลาล
ท่องเที่ยวฮาลาลครับ
ใช้คำว่าท่องเที่ยวและการจัดการท่องเที่ยวและบริการฮาลาลเราจะไปเจาะในเรื่องของ การให้บริการที่สอดคล้องกับหลักการศาสนา เช่นในเรื่องของอาหารแน่นอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการบริการ
ครับผม อืม ครับ
ตั้งแต่ลงจากเครื่องบินนะแล้วก็มาที่
เครื่อง อืม
โรงแรมที่พักก็ต้องมี
ครับที่พักใช่ครับ
อะไรบริการทางด้านศาสนา
อืมอืมอืมครับ
มีที่ละหมาดมีอะไรนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของการจัดฟิตเนสอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับคือถ้าจะมองในมิติของหลักศาสนาเนี่ยก็คือจะต้องไม่มีการปะปนในเรื่องของฮารอมสิ่งที่ฮารอม
อืมครับ อืมอืมเข้าใจครับเข้าใจ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก concept หนึ่งที่เราจะต้องไปให้ทำความเข้าใจว่า
ครับ
ประมาณไหนถึงจะใช้คำว่า Muslim Friendly หรือว่า
ครับ
Halal Tourism นะครับหน่วยงานที่เราไป
ครับ
จับมือ MOU เนี่ยก็จะมีในเรื่องของสมาคมการค้าการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียนนะครับ
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็จะมีสมาคมการค้านักธุรกิจไทยมุสลิม
ไทม์ครับ
เราจะดูในเรื่องของสถานที่ที่จะไป
อืม
ให้นักศึกษาเราเนี่ยไปฝึกปฏิบัติด้วย
อ๋อครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่
หลักสูตรที่สองครับ
2 ก็ 4 เดือนเหมือนกัน
4 เดือนเหมือนกันครับ
2 เดือนภาคทฤษฎีแล้วก็ 2 เดือนภาคปฏิบัติ
ครับ ฮะ
เพราะว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องฮาลา tourism หรือว่าโรงแรมฮาลาเนี่ยอาจจะไม่100%
ครับผมใช่ฮะ
นะเพราะว่าบ้านเราเป็นประเทศที่แบบไม่ใช่ประเทศมุสลิม
ใช่ครับใช่ ใช่แต่พยายามต้องทำให้ดีที่สุด
นะ ให้ดีที่สุด
ใกล้เคียงที่สุดอืม
คือเรามองถึงลูกค้าเป็นหลัก
ใช่ฮะ
เช่นในเรื่องของสถานท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเช่นส่วนอันดามันภูเก็ตกระบี่เนี่ยนะครับหรือว่ากรุงเทพมหานครก็แล้วแต่
ครับ
นะถ้ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิม
ครับ
จากโลกอาหรับมาจากอาเซียนมาเนี่ยเราจะบริการยังไงให้ประทับใจ
ฮะ ยังไงฮะใช่ครับ
และก็ให้เขาสบายใจว่า
ใช่ครับ
มาแล้วเนี่ยเขามีอาหารฮาลา
มีคนดูแลนะเรื่องนี้ถูกต้องเป้าหมายคือตรงนั้นครับ
มีคนดูแลมีอาหารฮาลา มีที่ละหมาดและก็ที่สำคัญคือไม่มีสิ่งที่เขาคิดว่า มันฮารอมอ่ะคือมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจไม่มีแต่สิ่งที่แบบ
ฮารอม ใช่
ผิดตามผิดหลักศาสนาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากมาเที่ยว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นบางทีความคิดเห็นฮะ
ใช่
บางทีโอเคนักท่องเที่ยวจะลงประเทศไทยก็อาจจะไปประเทศใกล้เคียงบ้านเรา
ที่ ใช่อันเนี้ยเนี่ยเราก็
นะอะไรแบบเนี้ย <laughs> เราก็ถูกต้อง
อันนี้เราก็จะ ใช่เราก็จะเสียเปรียบในเรื่อง
เราจะเสียเปรียบโอเคฮะอีกหลักสูตรหนึงอ่ะอาจารย์
แล้วก็ อีกสองหลักสูตรที่อาจจะไม่ใช่
อีกสองหลักสูตร
non degree อาจจะเป็นระยะสั้นประมาณ 3 วัน 4 วัน
อ๋อครับ
อันนี้คือสั้นมากเลย
ครับ
นะครับก็จะมีในเรื่องของสปาฮาลา
สปาฮาลาลครับ
สปาฮาลาเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เรามีอาคารสปาฮาลาต้นแบบที่ปัตตานี
อ๋อเหรอครับ
ตอนนี้ 95% จะเสร็จแล้ว
เหรอฮะ
จะส่งมอบแล้วครับเป็นตึก
อ๋ออยู่ใน
อยู่ในวิทยาเขตปัตตานีนะครับก็อาคารเสร็จเรียบร้อยก็เหลือ
อ๋อครับ อันนี้สั้นมากเลย3-4 วัน
3-4 วันสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะมาเรียนรู้ว่าสปาฮาลาเป็นยังไง
อ่า ครับครับ เป็นยังไงเขาจะได้ไป
เพราะเนื้อหาก็ไม่ได้เยอะมาก
เขาก็จะได้ไปจัดการระบบจัดการ
ครับ
ในร้านค้าหรือใน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราจะมีหลักสูตรนะเราก็จะอบรม
ครับ อืม
นะแล้วก็จะไปฝึกปฏิบัติจริงก็คือมาตรงนี้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
อีกหลักสูตรหนึ่งที่เรากำลังคิดอยู่ก็คือเรื่องของเครื่องสำอางฮาลา
เครื่องสำอางฮาลาลนะฮะ
ฮาลา cosmetic
อันนี้ใช้หลักสูตรใช้เวลาไง
อันนี้ใช้เวลาประมาณ1 เดือน
อ๋อหนึ่งเดือนครับ
1 เดือน 1 เดือนเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะจัดการเรื่องเวลา แต่ว่า ไม่เกิน1 เดือนประมาณ1
ประมาณ
เดือน
เราตีกรอบไว้อ่า
ครับ ทำงานร่วมกับ
ครับ
สมาคม ที่ส่งออกทางด้านเครื่องสำอางไปยังกลุ่มประเทศอาหรับ
อืมครับครับ ครับผมฮะ
แล้วก็ได้ MOU เรียบร้อยแล้ว
MOU แล้วครับผม
ซึ่ง อาจารย์สมานจะเห็นได้ว่าทุกอย่างที่สถาบันมอทำหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ได้ทำแบบตามลำพัง
ครับ
เราจะมี
ใช่
partner เราจะมี
partner ใช่ครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้น
ภาคีผู้เชี่ยวชาญ ใช่เพราะเรามองว่าทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่พอ
<clears throat> ใช่ครับ
มันต้องปฏิบัติได้ด้วยเพราะฉะนั้นจากทฤษฎีสู่การปฏิบัติเนี่ย
ใช่ครับ อืม
เราต้องได้ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆ
จริงฮะ
ไม่งั้นเราก็ทำงานไม่ได้
ครับ
จบไปก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นอีก4หลักสูตรเนี่ยก็
<laughs> ครับ
รอติดตามแล้วกันนะครับ
ฮะ
ว่าเมื่อไหร่จะเปิดนะแล้วก็จะ
ครับผม
รับอะไรนะผู้เรียน
ยังไง
ยังไงนะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
แบบไหน ครับผมอาจารย์ฮะอีกประเด็นหนึ่งที่ทางสถาบันเนี่ยได้ดำเนินการเรื่องนี้มาตลอดและเป็นที่ยอมรับของไม่ใช่สังคมประเทศไทยอย่างเดียวนะแต่เป็นสังคมของต่างประเทศนี่ก็คือเรื่องงาน World HAPEX
ครับ
เป็นยังไงครับปีนี้เป็นยังไงอาจารย์ครับ
ครับปีนี้นะครับงาน World HAPEX
ครับ
หรือว่างานจัดประชุมแล้วก็งานแสดงสินค้าฮาลาลนะที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับที่มอ.หาดใหญ่
ครับ อือฮึ ครับครับ ที่มาอาจารย์ครับ
ครับก็จะจัดระหว่างวันที่ 13 ถึง 16 กรกฎาคม
อืม
ปีนี้ก็จะดูยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับในเรื่องของ
ครับ
คอนเซปต์งานโดยเฉพาะงานด้านวิชาการเราจะมีสัมมนาด้วย
ครับ อืม
สัมมนาก็หมายความว่าเราจะมีการนำเสนอ paper
ครับอ๋อฮะ
ในเรื่องจาก มหาลัยต่างๆที่เรามีเครือข่ายอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะจากกลุ่มประเทศอาหรับซาอุนะ
อาครับ อ๋อครับ ครับ
อิมิเรตบาเรนเนี่ยก็จะเดินทาง
ฮะ มาร่วมอืม
โอมานด้วยนะครับกาตาร์นะแล้วก็จะมีจากอาเซียนเนี่ยมาร่วมสัมมนากับเรานะครับแล้วก็จะมี
ครับ ครับ อืม
forum
อ๋อครับ
ก็เหมือนเดิม forum ก็จะมีในเรื่องของโลจิสติกส์ฮาลาลเรื่องท่องเที่ยว
ฮะฮะฮะ ครับ อืม
คือองค์ความรู้ที่เราจะเปิดเนี่ย
ที่เราคุยกันเนี่ยก็มาเปิดอยู่ที่นั่นอืม
เราใส่ ครับ ผมมองว่า
ครับ
ฮาลาลเนี่ยมันต้องเป็น comprehensive ฮาลาล
ใช่
มันจะครอบคลุมทุกมิติ
ฮะ
ว่าเรามีอะไรบ้างที่ครอบคลุมและที่สำคัญและก็เป็นจุดแข็งของมหาลัยสงขลานครินทร์ก็คือ
ครับ
มีศาสตร์ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องที่พูดเมื่อกี้นี้มีหมดเลยครับ
อืม ครับผม
เรื่องเครื่องสำอางเราก็มีคณะเภสัช
ครับ
เรื่องการท่องเที่ยวเรามีคณะท่องเที่ยว
อืม
นะครับเรื่องโลจิสติกส์เราก็มีคณะการจัดการเพราะฉะนั้น
ครับครับ
ในเรื่องของศาสตร์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถจะมาบูรณาการได้อย่างสบายเลย
อื ม
นะครับและก็ที่สำคัญคือในเรื่อง
ครับ
World HAPEX ปีนี้นะครับ
อาเป็นไงครับ
กำลังประสานกับทางด้านสถานทูตบาเรนเพื่อเชิญเจ้าชายบาเรนมาเปิด
ครับ โอ้เหรอครับอืมอือฮึ
เป็น ประธานพิธีเปิดด้วยอันนี้ก็ต้องช่วยกันดู
ครับ กำลังประสานอยู่ครับ
อาประสานอยู่นะครับเราคาดหวังว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
ครับ ครับ ท่านก็จะเสด็จมา
ก็จะเสด็จมาร่วมงานแล้ว
อืม ครับ
ก็จะมีรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของบาเรนมาร่วมงานด้วยเพราะว่าธีมของ
ครับผมครับ
World HAPEX ปีนี้คือฮาลาลเพื่อสุขภาพ
อืม
นะเพื่อสุขภาพเราเน้นเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของบริการเพื่อสุขภาพนะก็จะมีบูธของโรงพยาบาลต่างๆที่เกี่ยวข้องทางด้านสุขภาพเนี่ยมาร่วมจัดบูธด้วยครับอาจารย์อันนี้ก็อยากจะเชิญชวน
อืม ครับ ครับผมครับ อาครับ
ให้นะพี่น้องมุสลิมแล้วก็ทุกๆศาสนิกนะครับมาร่วมงาน
อื
World HAPEX ปีนี้ครับ 13 ถึง 16 กรกฎาคมที่มอ.หาดใหญ่ครับ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าไม่เฉพาะคนในหาดใหญ่
ครับ
นะฮะเรียกว่าท่านอยู่จังหวัดไหนมีโอกาสมาเที่ยวสงขลานะก็แวะมาที่งาน World HAPEX นะตามวันเวลาที่อาจารย์
ครับ ครับผมครับผม
ได้พูดถึงอาจารย์ฮะอีกนิดนึงในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนอยากให้อาจารย์ได้พูดอะไรกับท่านผู้ชมฮะ
ครับ ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับในช่วงเดือนรอมฎอนนี้นะครับก็อยากจะ ฝากให้พวกเราทุกคนนะครับ ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่ออะไรนะฮะค้นคว้าในเรื่องความดีงามในเรื่องรอมฎอนนะครับเพราะในเดือนรอมฎอนนี้เป็นเดือนที่ประเสริฐแล้วก็การทำความดีในเดือนรอมฎอนจะเพิ่มเป็นทวีคูณเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับเรากลางวันเราถือศีลอดกลางคืนเราก็ละหมาด
อืม อืม อืม
ตะเราะเวห์แล้วก็ทำความดีอื่นๆอีกมากมายที่ตามที่เรามีความสามารถนะครับและผมเชื่อว่า
ครับ ครับผม
ในเดือนรอมฎอนเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความบารอกัตมากยิ่งขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์
มากขึ้นกว่าเดือนอื่นๆนะครับ
ครับผม
ก็ฝากให้ผมเองแล้วก็
ครับฮะทุกท่าน
กับผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ครับ ผมฮะท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันนะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกันกับสังคมนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการบุตรหลานหรือแม้แต่ตัวท่านเองถ้าสนใจในเรื่องหลักสูตรต่างๆก็คงจะมีโอกาสนะครับได้มาติดต่อนะครับหรือเรียนรู้ด้วยกันกับสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณครับท่าน ดร.อัสมานตาลีเป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมสมานงามขนงและท่านดร.อัสมานตาลีต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์